สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง Y&P ชวนชมแนววินเทจนะครับ วันนี้ก็ สองตาหลาน จะมา แต่งรากชวนชมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็นโซโคนะครับ ท่านผู้ชมลองดูรากนะครับ อันนี้รากจะมีความ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ มันจะเป็นรากธรรมชาตินะฮะแต่ต้นนี้ผมได้มีการตัดรากแก้วออกไปแล้ว แล้วเขาเขางอกออกมาใหม่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรา เราจะมาแต่งรากอย่างอย่างเงี้ยมัน อย่างนี้ดูมองดู balance กันนะครับสองเส้นนี้ อ่าแต่เส้นเนี้ยมันจะใหญ่ สองเส้นนี้จะใหญ่นะฮะ รากก็จะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับ จะมีเล็กใหญ่ไม่เท่ากันอ่าเดี๋ยว ผมจะอันนี้คือผม ตัดเคลียร์เคลียร์คือเปิดให้เห็นตำแหน่งรากก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามานั่งแต่งกันให้ชมเลยครับอ่าเดี๋ยวรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าถอยตาก่อนเลยครับอ่าไปนั่งเล่นรถนั่งเล่นรถไป เล่นรถเล่นรถ ไปเล่นรถนะเดี๋ยวตาทำรากต้นไม้ก่อน ไป นี่นะครับมันก็จะดูยากครับจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ เดี๋ยวลองดูว่าแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อย่างเส้นตำแหน่งตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีสองเส้นเนี่ยนะครับเส้นนี้จะมีสองเส้น ถ้าออกซ้ายออกมาทางด้านข้างเนี่ยนะครับ ซ้ายหรือขวาเนี่ยเราเอาไว้ได้แต่ถ้าออกมาอย่างเงี้ย คือมันมีหน้ากับหลังใช่ไหมครับเราควรที่จะเอาเส้น หน้าออกนะฮะแล้วก็เอาเส้นหลังไว้นะครับอย่างนี้ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดขาดไปเลยครับนี่ครับ แล้วเราก็แต่งแผลด้วยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งถอนมาเลยนะครับรากยัง ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่เลยนะครับแต่ผมจะตัดเส้นใหญ่เนี่ยคือเส้นเนี้ย มันไม่สามารถทำให้ balance ได้เราต้องตัดออกนะฮะ แล้วก็พยายามหาเส้นข้าง เส้นตรงกลาง แต่ถ้ามีเส้นเส้นข้าง มันก็จะดู balance นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะตรงนี้ผมจะไว้สามเส้นเหมือนเหมือนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ตอนแรกกับรากรากเยอะนะครับเนี่ย จะมีรากข้างในออกมาเยอะอยู่เนี่ยอันนี้ก็รอยที่ผมตัดออกไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเคลียร์รากเส้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะ หาตำแหน่งด้วยนะครับอันนี้ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีรากเราต้อง นำไว้ใช้ด้วยนะครับ อันนี้เนื่องจากปลูกแช่ไว้นานจัดนะครับไม่ได้มีการขยับกระถาง ไม้มันเลยเดินลากเส้นใหญ่และขดเข้าไปข้างในนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูตำแหน่งรากก่อนผมจะเอาไว้สามเส้นนี้ครับหนึ่งสองสาม ได้ไหม แต่ผมจะตัดเส้นใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อจะได้ง่ายต่อการ ที่เราจะ ทำนะครับ บางท่าน ถ้าสมมุติซื้อไม้แบบได้ไม้มาประมาณลักษณะประมาณแบบนี้ก็ ทำไม่เป็นก็ลองดูคลิปผมก็ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับมันจะได้ ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เราตัดไปเถอะครับมัน ถ้าปลูกอย่างเงี้ยถามปลูกปลูกได้ไหมครับปลูกได้นะ แต่ผมถามความรู้สึกถ้าท่านผู้ชมอ่ะ ชมอยู่แล้วปลูกไปอ่ะแล้วมันมันก็ไม่สวยหรอกครับแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบไหนอะครับ รากมันก็ทำอะไรไม่ได้ไงเราเลยต้องต้องเอาออกมาแต่งนะฮะ ผม เน้นย้ำเสมอนะฮะว่าไม่ต้องไปกลัวเรื่องเน่านะครับ เน่าก็อย่างที่ผมพูดทุกๆคลิปเลยครับซื้อใหม่เลยครับ มันไม่ได้แพงนะครับ แบบนี้ผมก็ซื้อมาต้นต้นไม่ใหญ่นะฮะซื้อมา ต้นประมาณเท่านี้นะครับเนี่ยประมาณเท่านี้ ต้นนี้ผมเลี้ยงมาประมาณสองปีนะฮะสองปีกว่าๆสามปีแล้ว ตัดยากจริงครับ มีสี่เส้นเลยเหรอ สี่ เอาแค่สามพอ นี้นะครับ แต่นี้เราต้องทำดีๆนะครับเพราะว่า เราจะต้องตัดแผลเขาเส้นใหญ่แล้วก็ ควรที่จะหากาวร้อนหรือว่า ยากันเชื้อรามาอุดไว้นะครับ เพื่อป้องกัน ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัดเลยครับแบบนี้ ตัดขาดไปเลยครับ นี่ครับ หลุดมาแล้วครับ แบบนี้เราก็มาแต่งเขาอีกทีนะครับ แต่งให้เขาดูกลมกลืน กับราก เส้นหลักๆหน่อยครับ บางท่านกลัวนะไม่กล้าตัดนะครับ โดนรากหน่อยนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใช้กาวอุดอยู่ดี อย่างเล็กๆเอาออกอ่ะนี่ครับลองดูตำแหน่งกันครับที่ผมตัดออกไป มันก็จะดูดีกว่าเมื่อกี้นี้เยอะนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เราก็จับกดลงไปหน่อยนึงครับ
ระวังนะ ระวัง
ระวังโดนโทรศัพท์ตานะ ครับนี่ครับ หวานไปเยอะก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเอากาวอุดอยู่ดีครับ ครับ นี่ครับ อ่ะอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เวลาปลูกเราก็อาจจะมีหนุนโฟมขึ้นมาช่วยนิดหน่อยครับ อ่าตอนนี้เส้นนี้ยังไม่มานะครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ก็ ดูโอเคกว่าเก่า อันนี้เราก็ดึงมาช่วยหน่อยครับ แล้วก็อย่างเส้นตรงกลาง เราไม่เอาแล้วนะครับ เราก็ตัดทิ้งเลยครับ แต่หาช่องก่อนนะครับ อ่า ถ้าดูคลิปที่ผมบากรากไว้นะครับ อันนี้เนี่ยรอยที่ผมบากไว้นะครับเนี่ยเห็นเห็นไหมครับ ตำแหน่งตรงนี้ ตอนนี้แผลก็หายแล้วนะฮะ อันนี้ผมเปลี่ยนมา รอบที่สามนะครับ แผลก็เริ่มสนิทดี พอรอบเนี้ยก็คือจะไม่เห็นแผลนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรอยตัดแผลไป อันนี้ก็เส้นนี้ก็เหมือนกันครับ เส้นใหญ่เนี่ย เป็นรอยบากเหมือนกันครับ นี่เราก็มาคัดตำแหน่งเขาครับ ยังไงเราคัดได้คัดเลยนะครับ อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ มันไม่มีไมโครโฟนด้วยครับ ปลายรากเราก็ไว้ หนึ่งได้สองได้สามได้นะครับ สี่ได้ไหมสี่ก็ได้นะครับ เราก็ดูจังหวะรากเอา ว่าถ้า เรา ปลูกแล้วระยะห่าง ช่องไฟ มันเท่ากันเราก็ไว้สี่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นผมเองผมก็จะไว้ หนึ่งถึงสามรากนะฮะ แต่ก็ส่วนอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้เป็นสามแบบนี้สองนะฮะแล้วนี่เป็นหนึ่ง นะครับ ก็เราก็ต้องดูตำแหน่งเว้นช่องไฟเอาครับ โอ้แช่ไว้ตอนนี้รู้สึกว่าปลูกแช่ไว้ น่าจะเป็นปีนะครับ คือไม่ได้มีเวลามาเปลี่ยนเขาเลย นี่ก็เห็นว่ามันแน่นกระถางแล้วผมเลย ต้องถอนขึ้นมาทำราก แล้วรากเราก็ตัดตัดกระชับเข้าไปอีกทีนะฮะ อันนี้เราเอาเส้นไปฝอยออกก่อนนะครับ อย่างตรงไหนเป็นแผลที่จาก ช้ำจากการถอนแล้วก็ใช้กาวร้อนอุดก็ได้ครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็ ทำการล้างรากอีกทีนะฮะ ล้างยางที่เราตัดออกแล้วก็ ปล่อยให้เขาแห้งนะฮะแล้วก็ใช้กาวร้อนอุดอีกทีนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้ดังแห่งเมืองพิจิตรนะครับ มีท่านผู้ชมท่านใดติดตาม เพชรไอดาหรือเปล่าครับอันนี้คือเพชรไอดานะฮะ ผมซื้อมาตั้งแต่ ต้นเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวผมมีโอกาสจะ เอารูป ไปลง ให้ดูแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะค้นรูปเจอหรือเปล่าถ้าเจอรูปเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูในคลิปด้วยครับว่าไม้ที่ผมได้มา ตั้งแต่เล็กๆ เป็นแบบไหนนะฮะ อันนี้เราก็คัดไว้ยาวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเรา หากระถางอีกทีนึงแล้วก็ ก่อนปลูกแล้วก็ตัด ให้เข้ากันนะครับหรือว่าไปวางไปวางหน้ากระถางแล้วก็ตัด ก็ได้ครับ ไปวางหน้ากระถางแล้วตัดง่ายกว่าครับแบบนี้แล้วก็ปล่อยไปเลยครับคัดยาวๆไป อย่างนี้ช้ำเยอะครับตัดเลยครับ ไปไหนมาครับ ไปไหนมา เป้งเป้ง ไปไหนมาครับ
ไหน
ไปไหนมาครับ
เย้ เย้
อย่าไปตะโกนตรงนั้นเสียงมันดังเสียงมันเข้าไปลูก
เย้
ออกมานี่ออกมานี่ออกมาหาตานี่เร็ว จะเสร็จแล้วมาเร็วเร็ว
เย้
มาสวัสดีก่อนเร็วๆจะเสร็จแล้ว เร็ว มาหาตาเร็วๆ ก็ตอนนี้ก็ไปเอา ที่ฉีดน้ำมาให้ตาได้ที่ถือไปเมื่อกี้นี้อยู่ไหน นี่นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ลอง ท่านผู้ชมก็ลองดูเป็นเผื่อเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้ ห่างใช่ไหมครับเดี๋ยวตอนปลูกเนี่ยเราก็ใช้ดึง ใช้วิธีดึงดึงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็กดปลายรากลงเอาแล้วก็ รากยาวแล้วก็ตัดกระชับ หนุน ตามสูตรเลยครับ นะครับผมบางบางเส้นเนี่ยอย่างเงี้ยผมจะไว้หนึ่งหนึ่งอันนี้ผมอาจจะสามเพราะว่า ช่องตรงนี้มันห่างมันห่างไปแล้วก็ต้องดูจังหวะเอาครับ อย่างนี้เดี๋ยวต้องไปตัดอีกทีครับเพราะจริงๆอ่ะ เราต้องเน้นเนี่ยตำแหน่งรากเส้นทางนี้ทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการล้างรากกันเลยครับ ล้างยาง ปิ๊งปิ๊งหลบหน่อย ล้างนะครับ ล้างแล้วก็ทิ้งไว้จน แผลเขาแห้งนะครับ พรุ่งนี้เราก็ทากาวแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสองอาทิตย์แล้วก็ปลูกได้แล้วครับ
ขีดได้ขีดได้สอง
ถ้าแผลเขาไม่ยุบก็ ไม่เราไม่ได้รักษาอะไรก็เพิ่มก็สามารถลงดินปลูกได้เลยครับแต่นี่ผมน่าจะ เอาไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับเพราะว่าเพื่อที่จะดัดรากเขาด้วยครับ ดัดรากทำตำแหน่ง ตั้งทรงไม้ใหม่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าเสร็จแล้ว มามานี้เร็ว อ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็แขวนทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ รอให้ แผลที่เราตัดนะครับให้เขาแห้งดีนะครับ แต่พรุ่งนี้เราสามารถทากาวปิดแผลได้เลยนะครับหรือว่าจะมาทา มาทาก่อนลงดินก็ได้ครับ
ไป
อ่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มาเร็วสวัสดีก่อนเร็วเสร็จแล้วนี่นะหันหน้าไปสวัสดีครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
สวัสดี ไปยังไง
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
อะไรจ้า